พุ่นไป ไปทางของตัวเองหนูอย่ามาใกล้คน นะ ให้ออกไปก็บ่ไปเนี่ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน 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 ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน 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 มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้ต่อนี่ เอ้ย อยู่จังได๋มากัดกัน มันเห็นคนแล้วมันอยากบืนมาหา เห็นบ่ มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้ต่อนี่ อยากมีเพื่อนให้ไปก็บ่ไป ไป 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 มาอีกแล้วนี่ เอ้ย ให้ไปก็บ่ไป ถือไว้ก็ได้เว้ย กินกาแฟเสร็จก่อน นี่ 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 พี่น้อง ให้ มันเห็นคนแล้วมันอยากบืนมาหา เห็นบ่ โอ้ย มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้ต่อนี่ ฮะ มาอีกแล้ว โอ้ย มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้ต่อนี่ มาอีกแล้วนี่ เอ้ย ให้ไปก็บ่ไป ถือไว้ก็ได้เว้ย กินกาแฟเสร็จก่อน นี่ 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 พี่น้อง ให้ มาอีกแล้วนี่ เอ้ ให้ไปก็บ่ไป ถือไว้ก็ได้เว้ย กินกาแฟเสร็จก่อน นี่นี่นี่พี่น้องให้ มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้แต่อ่อนนี่ เอ้ย โตจังไดมากัดกัน มันเห็นคนแล้วมันอยากบืนมาหา เห็นบ่ อย่ากัดกันไม่เคย กัดเทียบตือไอ้หุ่น ไปก็บ่ไปไม่วนเวียนอยู่แต่น้ำเจ้าของนี่ เออ ฮะ มาอีกแล้ว ไปก็บ่ไปไม่วนเวียนอยู่แต่น้ำเจ้าของนี่ เออ ไปพุ่นไป ไปทางของตัวเองหนูอย่ามาใกล้คน น่ะ ให้ออกไปก็บ่ไปเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ย เอ้ ให้ไปก็บ่ไป ถือไว้ก็ได้เว้ย กินกาแฟเสร็จก่อน นี่นี่นี่พี่น้องให้ คนแล้วมันมาหา เนี่ย เห็นคนกินกาแฟแล้วคานมาหา โอ้ย ฮะ มาอีกแล้ว ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้เต่าอันนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง มาเห็น ดูเต่า ดูเต่า อย่ากัดกันไม่เคย กัดเทียบตือ ไปพุ่น มันอยากกินกาแฟนั่น มันเห็นคนบ่ได้เต่าอันนี้ มันเห็นคนแล้วมันอยากบืนมาหา เห็นบ่ โอ้ย ไปพุ่นไป ไปทางของตัวเองหนูอย่ามาใกล้คน น่ะ ให้ออกไปก็บ่ไปเนี่ย มาหาแต่คนนี่เว้ย หยุด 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 มันอยากมีหมู่ เบิ่งไง เขาอยากมีหมู่ เขาอยากมีเพื่อน เขาอยากมีเพื่อน มานี่มา โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ เต่า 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 มาอีกแล้วนี่ เอ้ ให้ไปก็บ่ไป ถือไว้ก็ได้เว้ย กินกาแฟเสร็จก่อน นี่ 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 พี่น้อง ให้ ฮ้อน พี่น้อง ฮ้อน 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 ไปก็บ่ไปแม่วนเวียนอยู่แต่นำเจ้าของนี่ เออ โอ้ย ไปก่อน คนแล้วมัน